คุณผู้ชมฮะวันนี้มีนวัตกรรมทางการเกษตรที่จะตอบโจทย์ แล้วก็มาทำให้คุณผู้ชมได้สะดวกแล้วก็ง่ายดายในการทำการเกษตรนะครับ วันนี้อยากจะแนะนำให้กับคุณผู้ชมรู้จักกับนวัตกรรมทางการเกษตรที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะฮะ สุดๆเพียวผงตัวเดียวอาหารพืชครบนะครับพูดอย่างนี้มันหมายถึงอะไรผมขยายความให้นะครับธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรองรวมถึงกรดอะมิโนที่สำคัญต่างๆและรวมถึงนะฮะข้างซองก็จะมีเขียนไว้ด้วยว่าป้องกันโรคพืชโรคแมลงได้เป็นอย่างดีทีเดียว สิ่งนี้เองนะครับตอบโจทย์คุณผู้ชมได้ครบถ้วนจริงๆนะฮะซองเล็กๆแบบนี้แต่ประสิทธิภาพที่เหลือล้นจริงๆวิธีการใช้ง่ายๆนะครับคุณผู้ชมเพียงแต่นำเอาเพียวผงไปผสมกับน้ำหนึ่งร้อยลิตรนะครับ คลุกเคล้าคนให้เข้ากันให้ละลายนะฮะและหลังจากนั้นคุณก็นำไป ฉีดพ่นเป็นละอองฝอยนะฮะในช่วงที่พืชเปิดปากใบคือช่วงที่แนะนำก็คือตีห้าถึงเก้าโมงเช้านะช่วงที่พืชเนี่ยสามารถที่จะอ้าปากมารับเอาสารอาหารต่างๆที่คุณผู้ชมฉีดพ่นไปได้อย่างเต็มที่ทีเดียวพื้นที่สำหรับการใช้เพียวผงนะสามารถใช้ในพื้นที่ได้สี่ไร่ถึงหกไร่ด้วยกันนะครับฉะนั้นหมายถึงว่าวันนี้คุณผู้ชมลงทุนเพียงหนึ่งซองเนี่ยสามารถจะฉีดพ่นได้สี่ถึงหกไร่แต่ลดต้นทุนอื่นๆไปได้อย่างมากมายเลยทีเดียวถามว่าเอาไหมล่ะครับ ต้องลองครับสิ่งนี้จะมาปฏิวัติวิธีการทำการเกษตรให้กับคุณผู้ชมอย่าลืมครับว่าวันนี้การลดต้นทุนปุ๋ยการลดต้นทุนจากสารเคมีต่างๆยาฆ่าแมลงต่างๆนะครับมันเป็นเรื่องสำคัญทีเดียวถ้าหากคุณลดต้นทุนได้หมายถึงว่ากำไรที่เหลืออยู่ในกระเป๋าหลังจากที่นำเอาผลผลิตไปขายจะมากขึ้นใช่ไหมล่ะครับไม่ว่าจะผลผลิตจะน้อยจะมากราคาในท้องตลาดจะเป็นอย่างไรฉะนั้นวันนี้เพียวผงเป็นนวัตกรรมทางการเกษตรที่อยากจะแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักและแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้ลองใช้กันนะครับวันนี้มีโปรโมชั่นสุดๆเพียวผงตัวเดียวอาหารพืชครบมอบให้กับคุณผู้ชมนะครับ ชุดเล็กสิบซองราคา สี่พัน บาทนะครับ มีโปรโมชั่นให้กับคุณผู้ชมราคาหั่นครึ่งไปเลยเหลือเพียง สองพัน บาทเท่านั้นเองนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่สั่งซื้อชุดใหญ่เข้ามา ยี่สิบห้า ซองนะครับราคาทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาทลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกเหมือนกันครับให้กับคุณผู้ชมเพียงราคา ห้าพัน บาทเท่านั้นนะแต่ชุดใหญ่นี้แถมให้คุณผู้ชมอีกฟรีทันทีห้าซองทีเดียวนะและรวมถึงจัดส่งฟรีทั่วประเทศ คิดอะไรอยากถามอะไรอยากนำเสนออยากติชมอะไรก็ส่งข้อความเข้าไปทางหลายช่องทางต่างๆเหล่านั้นแหละครับและรวมถึงหมายเลขโทรศัพท์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนะครับโทรศัพท์สั่งซื้อผลิตภัณฑ์เพียวผงได้เลยทันทีตอนนี้หรืออยากจะสอบถามข้อมูลในด้านการเกษตรกับเจ้าหน้าที่ของเราก็ได้อีกเหมือนกันนะครับ วันนี้ก่อนจากกันไปนะครับอยากแนะนำให้กับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง สุดๆเพียวผง ตัวเดียวอาหารพืชครบบรรจุในซองใช้ง่ายใช้สะดวก ตัวเดียวโดนตัวเดียวอยู่รับรองผลพันเปอร์เซ็นต์นะครับ